นเด้อ นะครับเข้าโรงเรียนได้เด้อแล้วก็เข้ามาด้านหลังเด้อสำหรับ ศิลปินนะครับ ถ้าเข้าข้างหน้าวัดมันก็จะร้านค้าเนี่ยเข้ามา เดี๋ยวจะปักหมุดให้ตรงนี้นะครับ นี่เด้อ ตอนมาไม่ตกเนี่ยจะเริ่มตกกันไปปล่อยเม็ดๆ สลับแรงเหมือนกันนะวันนี้มัน70 เซนนู่นวันนี้ก็ถึงหน้าเวทีแล้วนะครับเก้าอี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ200กับ100โซน200ด้านหน้าก็จะเยอะแล้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเตรียมการมอบรถบ้านให้น้องกันนะครับอยู่ด้านหลังนู้น คุมไว้นะคุมไว้คุมไว้ยังไม่มีใครเห็นเดี๋ยวเราไปตัดริบบิ้น <laughs> ให้เห็นไกลๆก่อนยังไม่เข้าไปเจาะให้ดูเดี๋ยวคืนนี้รอชมนะครับให้เห็นไกลๆก่อน นี่ห่อกล่องอย่างดีประมาณนี้แล้วกันเนาะเก้าอี้จองอะไรไปแล้ว200ก็100คะแนนนะครับ ข้างหน้า200เต็มหมดแล้วเหลือแต่100คะแนนไปแล้วนะครับ ด้วยความร้อนแรงของพี่นุ่นก็ ประมาณนี้เดี๋ยวจะตัดการเตรียมงานหน่อยแต่ว่าไอ้ที่ในรถนี้ให้ดูไม่ได้นะ ยังให้ดูไม่ได้ ไว้รอชมตอนที่น้องตัดริบบิ้นแก๊บ นะครับ โอเคพี่เข้าใจอยู่ เดี๋ยวในรถเราจะไม่ให้ดูนะไว้รอตอนตัดริบบิ้นจะดูพร้อมกัน ให้ดูบรรยากาศการเตรียมงานของพี่ๆเขาก่อน
แค่ผ้าม่าน
ใช่ครับ นี่ อันนี้ก็แผนกพาราธิการ อาหารครัวโลกฝากท้องไว้กับพี่ติ๊ก
กินข้าวเลย
จ้ะ
แกงไก่กับทอดมัน
อันนี้ยิ่งกว่า food support อีกนะทำสดหน้างานตลอดด้วย
คุณโยอันนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่
โอ้เราต้องผัวฟังแล้วเนี่ย
ทอดมันข้าว ขนมจีน
ผมเสร็จภารกิจแล้วเพราะว่าไปซื้อเก้าอี้ให้แม่สุเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
จ้ะ
เนี่ยกินได้เลย
อันนี้ให้ดูแค่นี้นะให้เห็นแค่หัวรถนะข้างในรถไม่เห็น <laughs> ดีจ้ะนี่เขามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเขานอนศาลาวัดแล้วเนี่ย <laughs> เราเห็นนะเขาแอบไปเที่ยวมาเนี่ยคนเนี้ย เมื่อวานเนี่ยแอบไปเที่ยวมา หยับอยู่ในนี้เดี๋ยวน้องเขามาตัดริบบิ้นปลดผ้าลงกรึบเนี่ยนะครับ โอเคก็เป็นคลิปแรกที่มาถึงหน้าเวทีนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะบอกกันนะฟ้าฝนครึ้มนิดหน่อยนะวันนี้ติดร่มติดอะไรมาด้วยนะ 70% นะครับของพื้นที่นะวันนี้ ตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ติด <laughs> อันนี้วัดเก่านะมีศาลานักธรรมด้วยเหมือนที่บ้านผมเลย สมัยก่อนเขาจะมีศาลานักธรรมอย่างนี้ทุกที่เลย โอเคอันนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆนะครับเตรียมงานกันอยู่นู่นผ้าม่านนะให้ดูไกลๆนะจะไม่เห็นรถนะผ้าม่านกันข้างหน้าก็ยังม่วงส้มเลยอะทุกคน หวานไหมเล่าหวานไหม จริงๆจริงจริงๆคือผ้าหมดทุกคน <laughs> ไม่ใช่เขาตั้งใจนะนี่โอ้โห สีม่วงตัดได้สีส้มมีแพรอันนี้ด้วยมีเขาเลยนะมีผ้าแดงด้วยนะครับ จัดแยกจากเวทีออกมานะครับเนื่องจาก ทีมงานเขาก็ save เรื่องฝนนะเพราะจะมีฝนตลอดแหละคืนนี้นะครับ แต่ว่าไม่แรงมากนี่ แล้วก็วันนี้มีไอติมด้วย แม่น้อยเอาไอติมมาเลี้ยงนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะเป็น โอ้โหเป็นหลายร้อยแท่งอ่ะพี่โยก็กินคนเดียวก็300แท่งแล้ววันนี้ <laughs> อยู่ในตู้นี้นะเพราะว่ามีไฟเสียบแม่น้อยเอามาปกติแม่น้อยจะกลัวว่าเขาเรียกอะไรมาละลาย จ้ะ นะครับจะสอยพุงปิ้นเลยพี่ติม ได้จะได้ครับ นี่ครับไปดูประมาณนี้นะนี่เขากำลังทำมันอยู่ เนี่ยเดี๋ยวมาตัดริบบิ้นด้วยกันคืนนี้นะครับพี่โยจะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ ทั่วโลกชมฟรีได้เลย นะครับช่วงน่าจะเป็นช่วงเลิกหลังจากการแสดงนะจบการแสดงแล้ว นะครับ น่าจะเป็นช่วงจบการแสดงนะครับหลังก็มาจอดด้านหลังสำหรับศิลปินที่กว้างนะครับสำหรับ FC ก็มาจอดข้างในได้เหมือนกันเข้ามาซอยโรงเรียนนะส่วนด้านหลังเวทีนี้ก็กั้นไว้สำหรับศิลปินกว้างขวางเลยนะครับเนี่ย โอ้พอจอดแน่นอนครับอย่างดีเลย โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะขอให้ฝนโปรยปลายมาอย่าแรงแล้วกันนะครับมาสนุกแน่นอนนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปของโยด้วยนะครับสวัสดีครับโอเคนี่ข้างในนี้มีอะไรเอ่ยมาลุ้นกัน เย้เย้เย้ นะพ่อมาแล้วแห่มาแล้วนะครับ โอเค จอดตรงได้นะเดี๋ยวขยับกลวยพ่อก่อน ครับ พ่อหักขวาพ่อเดี๋ยวหัก นี่ออกให้แล้วนะฮะ ฮัลโหลฮัลโหลถอยเลยครับ หักขวาเลยครับหักขวา หักขวาได้เลยครับหักขวา หักขวา หักขวาแล้วถอยได้เลยครับ ผู้บริหารคณะมาแล้วนะครับ ถอยเลยพ่อถอยเลยครับ พระเอกศรรักเพชรวิเชียรมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อีกครับอีกพ่ออีก พ่อ ป๋าไปโบกท้ายรถอันตรายแล้วนะ <laughs> ผมเคยโดนแล้วต้องอยู่ริม เคยแล้วตอนก่อนเป็นเด็กโบกรถอ่ะ โอ้กระบะแม่งถอยมาหนีบอย่างนี้เลยชนกันอ่ะต้องอยู่ตรงข้าง ใช่อยู่ริมไม่ได้อันตราย นี่มาแล้ว โอ้ผมเคยโดนมาแล้วเกลียดเลย
ฝนตกไปยังเนี่ยกลางวัน
ปล่อยๆนะครับปล่อยๆนี่พ่อมาแล้ววันนี้เดี๋ยวพ่อมาไล่ฝนให้ มาปล่อยๆหน่อยวันนี้ 70% นี่ทุกคน ผู้บริหารรอทุกวันตอนนี้ไปไหนก็รอทุกวัน <laughs> นี่พร้อมแล้ว เดี๋ยวพ่อไล่ให้จัดการให้เดี๋ยวของดีลงมา
วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่มี
นี่ ไปปล่อยนิดๆ <laughs> ไม่มีแต่พ่อเล็งก่อน <laughs> เดี๋ยวพ่อของดีอยู่แต่พ่อจัดการให้ลงแน่นอน โอเคทางนี้ก็มาเดี๋ยวไปกินข้าวกันพ่อตอนนู้นเขาเตรียมเกาะหอเตรียมสถานที่อยู่ตรงนู้น ครับผม ดีจ้า นี่ นายแห่คนกรุงเทพสวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโยสวัสดีครับ
ไปรวยซะแล้วไงใส่โลละ100ด้วยเอ้ยโรเล็กด้วย ไปรวยซะแล้ว
ดีหรอมีบอกลาโดมันบอกลาขึ้น
ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไปรวยแล้วไม่เหมือนเดิม
โอ้จักรวยอะไร
<laughs> เสื้อลาคอจริงเนี่ยลาขึ้นเหรอ
ครับ
เรา
โอ้ยฝนตลอดทางเลยน้องโยโห
ไปกินข้าวกันก่อน
โอเค
เนี่ยวันนี้เปลี่ยนรถมาจำไม่ได้เลยสีแดงแรงฤทธิ์ นางเอกของเราวันนี้ลงรูปให้ไปแล้ว นางเอกยิ้มหวานของเรา วันนี้ขอพลุงพลังมาจากโคราช มากับพี่เอกอ๋อมากับรถนี่มาแล้วทำไมสีแดงนี่มากับรถพี่เอก นี่
ถึงนะครับ FC ทุกคนเดี๋ยวคืนนี้
ทุกคน
ตามมาเป็นกำลังใจกันนะครับ ที่วัดธรรมจริยานะครับ
<laughs>
อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ
ติดหนองแคติดนครนายกติดปทุมโหเนี่ยตรงเนี้ยมารุมมาตุ้มเลย
อยู่ใกล้ๆรีบมานะครับ ทุกคนรออยู่นะครับ
นะติดสระบุรีด้วย
วันนี้เล่นเรื่องใหม่นะครับ
โอเคกาสลองว่าไม่ใช่
ใช่ครับ
กาสลอง เราเปลี่ยนชื่อเรื่องยัง เราเปลี่ยนชื่อเรื่องยังไม่เปลี่ยน โอเค นานๆเล่นทิ้งเรื่องนี้โอ้กาสลองนี่ตั้งแต่จอหอแล้วนะ ไม่ได้เล่นตั้งแต่จอหอนะใช่ป่ะนานมากอ่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเชียงใหม่มาเล่นจอหออ่ะ
พี่โยจำแม่น
โอ้โห โอเคผมจำได้หมดใครเอารูปผมไปใช้แอปเอาไปใช้ผมทั้งมุมหนึ่งผมจำได้หมด โอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยว ปล่อยๆไม่หนักนะครับปลอดโปร่งอยู่โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ น้องๆไปลิเกเนี่ยจอดไม่ได้ที่จอดรถลิเกเนี่ย ไหนลำให้ดูหน่อยดิลำให้ดูก่อนลำให้ดูก่อน <laughs>
ฝนอย่างแรงอยู่โคราช
วิธีพิสูจน์ลิเกครับ ลิเกเดี๋ยวผมดูให้ จ้าน้องโฟกิน จ้าเดี๋ยวผมทดสอบให้ผมลำโชว์ให้โชว์ลำดู <laughs> ให้ผมจำได้ โอ้เยอะอะพี่ ผม คนสวยเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เมื่อคืนเล่นเมื่อคืนหรือเมื่อคืนที่แล้ว เมื่อคืนก่อนระหว่างท้องก็เล่นเมื่อคืนก่อนวันนี้มาได้แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็จะหัวเหม็นๆนิดนึงเพราะว่าเวลาเจอใครก็ถามว่าอ้าวยี่หว่าไม่มาด้วยเหรอ <laughs> พอบอกไม่มาปุ๊บก็จะหน้าเป็นบูดเลยใส่ <laughs> เหมือนพี่นุ่น <laughs> เออ
แรกจะเอามาเนี่ย ฝนตกไง
ฝนตก
เลยไม่ได้มาโคราชจะฝนตกตลอดเลย
ใช่ปล่อยๆปล่อยๆ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะรอยยิ้มที่หายไปแม่แววโดนแม่บ่นอีก โอเควันนี้ก็คิดถึง
ใจขนาด
วันนี้เรื่อง กาสลอง
กินกาสลอง
กินกาสลองพอจะเล่นเป็นอะไร
ซอฟบี
ซองใช่ตัวไอ้คู่เหมือนนะ <laughs> ซอยซอบีอ๋อที่มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นใบคู่กับ ไอ้นี่คู่กับพี่นุมันได้จีบพี่นุมันเป็นซอบีซอบี เดี๋ยวเราชมกันนะครับวันนี้แต่งตัวสวยๆกันทุกคนเลยวันนี้ เรื่องนี้ไม่ได้ดูนานมากแล้วนะตั้งแต่จอหอต้นปีอ่ะ <laughs> ตั้งแต่จอหอต้นปีอ่ะโอ้นานมากเลยเนี่ย ไม่เล่นบ่อยๆนะ โอเคมาติดตามรับชมกัน โอเคครับ มีนักเรียนมาด้วยหนึ่งคน โดดเรียนมาปะเนี่ย โดดเดินเฉยๆไม่ได้โดดเดินออกมาเฉยๆ
แต่ว่าไม่ได้เรียนข้าวเสริมทักษะเฉยๆไม่ได้
อ๋อมาแล้วนี่ทุกคนการันตีว่า15ของแท้ <laughs> แล้วไม่โกงอายุนะเดี๋ยวรอชมกันการแสดงคืนนี้วันนี้กาสลองนะครับกินกาสลอง นี่ โอเคจ้ะพี่ลูกกบ
คันที่สองนะพี่โตนะพี่โต
นะ น้องต้นไปนู่นแล้ว นี่พี่กบมาแล้ว วันนี้พี่กบมาแล้วบอกกันแล้วเมื่อคืนไปเล่นไหนมาพี่กบ
เมื่อคืนหยุด
2 คืน เมื่อคืนหยุด
ไปเพชรบูรณ์มา
อ๋อหยุดเราต้องพักเนาะเพราะว่าเลิกเช้าเนาะ
ครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยวันนี้ก็มาเต็มคณะนะครับพี่กบมาทุกคนมาครบหมดเลยไปรอชมกันหน้าเวทีจ้ะ วันนี้ก็น่าสนุกเพราะว่าวันนี้กินกาสลอง นะครับนี่พี่ตรงมาแล้ว นุ่นมาแล้ว เอารถเก่งไปก่อนครับรถเก่งไปก่อน รถเก่งไปก่อนให้รถเก่งไปก่อน
กลับไปนอนที่ไหน
เอารถน้องเขานี่ เอาคันจอดเขานี่เลย พี่เก็บหมดเลยครับ3 คัน
มาแล้วนะครับ3030 3ไปเลยนะโน่นเลย ตัวเขียวเนี่ย
จะถอยหลังเข้าเลยครับ
แถวที่สอง ตัวใหญ่นะ3030นะพัดลมนะ พัดลมตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ไม่ต้องเอาไว้กองนั่นแหละพี่เดี๋ยวคันนั้นถอยก่อนทีละคันพออยู่
ตอนนี้ เนี่ยโลกเลยนะ
เอาไปเลย
เจ๊อาทรนะก็ได้เดินทางมา
เดี๋ยวรอถอยหลังทีละคันนะพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาร่วมสนุกกับ จับฉลากสอดาวนะวันนี้ก็เป็นผู้อุปถัมภ์ของ
เอาถอยมา ยาวมาครับยาวมาเลยยาวมายาวมา หักมาหักมา อีกอีกอีก อ้าวขึ้นตรงขึ้นตรงพี่ตี ขึ้นตรงเลยขึ้นตรงมา อีกหน่อยโอเคพอพอ
และก็เจ๊อาทรนะ วันนี้ท่านก็ได้เดินทางมา
เอาตรงไปเลยจ้ะเอามาชิดเวลาที่เหลือไม่ต้องชิดมากก็ได้พี่ตีที่เหลือ
เจ๊อาทรมาก
โอเค
ที่ดูแลเลย
อีกคันหนึ่งแล้วเหลือคันสีดำอีกคันหนึ่งครับ
คันนั้นนู่นไงคันไหนอ่ะ
ตอนนี้เอาพ่อพี่ตี
ร่วมด้วยกัน
เอาข้างหน้าหลบรถหน่อยนะครับเดี๋ยวรถถอยเข้านะครับ
บัตรเรามีร้อยนะครับ บัตรเรามีร้อยนะ โอ้ยไม่ดีผมบอกแล้วนะ
เอามาถอยมา
บัตรหมดแล้วมันหมดจริงๆนะผมจะไม่บอกผมก็ไม่เช็คนะ
เอาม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 า
สามัคคีนี่เลยนะ
มาครับมาเลย
ตัวนะจนคณะครู
มาขึ้นขึ้น
หมดแล้วนะ
ขึ้นขึ้นตรงมา
จริงว่าหรือว่าอาจารย์หลอก
โอเคพอ พอครับพอ ตุตะตุตะ <laughs> มาแล้ว
ผมจะไม่บอก
เหลืออีกคันหนึ่งสีดำครับ
บอกเมื่อไหร่ที่หมด
นี่
ผมขอความกรุณาเลยนะ
นางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้วนางเอกเราลงมาแล้วอย่านางเอก นี่อันนี้อันนี้อันนี้ นางเอกนางเอกเนี่ยลงมาเจอนางเอกนางเอกลงมาแล้ว ไม่ได้เจอนานแล้ว แม่สวัสดีจ้าสวัสดีครับ พี่นัทมาแล้ว วันนี้กินกาสลองนะครับต้องเชิญนางเอกมาหนึ่งคนมาเล่นกินกาสลอง <laughs> นี่ โอเคพี่นัทมาแล้วโอ้โหมาแล้วเนี่ย โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ดีครับ วันนี้พยายามจะรีบมาให้ไวแต่ว่ารถมันติดหน่อยก็เลยมาช้าหน่อย
เนาะ เส้นนี้รถมันเยอะ
ใช่ครับผม
วันนี้เรื่องอะไรวันนี้คุณคนรอดูกัน
วันนี้กินกาสลองครับผม
บางคนรู้แล้วเนาะ
ได้
โอ้โห
วันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วเรื่องนี้นะครับ
ตั้งแต่ 1 กุมภา
ใช่เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าจะดีกว่ารอบที่แล้วเพราะว่าเมื่อคืนไปดูมาทำการบ้านมาแล้วก็
กี่เดือน เพราะ โอ้โห
อาจจะมีปรับเพิ่มเติมให้มันดู
เพราะภาพยนตร์สังเกตว่าหลายเรื่องอย่างดำดงก็มีการปรับพี่นายก็ปรับเนื้อร้องเหมือนกัน
กระชับมากขึ้น ใช่ใช่ครับ มันจะมีปรับตลอดใช่
เพื่อก็เรียกว่าเปิดฤดูกาลใหม่จะได้คนดูได้ดูอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมเดี๋ยวดูกันคืนนี้มันแน่
โอเค โอเคครับสวัสดีครับพี่นายใจยังไม่อยากไปอยากหยุดแต่ห่วงอย่างเดียวห่วงน้องไม่มีภาพ
ครับผม
ครับ มาแล้วพระเอกมาแล้วทุกคนครับมานี่เลยเปิดหน่อยครับ เปิดหน่อยเปิดหน่อยเร็ว
เข้าแถวมาเลยครับบัตรไฟจำหน่ายกันใบละ20 บาทนะ จำหน่ายกันใบละ20 บาทนะมาอีกแล้ว614ตรงไหนเนี่ย614
เอาหลังเข้าเลยพี่เชน เอาเดินหน้าไปเอาหลังเข้าครับ เดินหน้าไปหลังเข้าได้เลย
ไม่เหลือ คนละ500นะครับ20 บาทได้500อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตอนหน้าเวทีจะบอกด้วยว่าอะไรได้ไม่ได้ด้วยทุกคน เราแซวหน่อยดิแซวหน่อย ไม่รู้พระเอกเขาไปเข้าห้องน้ำมาเปล่า <laughs> เอาไปมาหักเลยหัก
010น่าเนี่ย
หักจ้าหักมาเอาคืนตรง
บอกมาทีไรก็ได้แต่พัดลมได้แต่พัดลม ถ้าไม่ได้พัดลมเลยน้องเนี่ย ไอ้ที่ไหนมันจับทีไรได้แต่มาม่ามาม่า 3010
แม่มารอ ผลหมดแล้วนะทุกคนมาได้นะผลไม่มีแล้ว หยุดตามเวลาเป๊ะ เอาจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปหน้าเวทีนะครับ โอเค ไป สุดหล่อมีคนมารอแล้ว
ผ้าห่ม ได้พัดลมได้ผ้าห่มได้แฟน
มาถึงก็รับทรัพย์มาถึงก็รับของกินเลย
มีทั้งปลากระป๋องโอ้โห มารับด้วยนะมารับด้วยช่างที่ของไป
นี่ ส่วนเจ้าหน้าที่เรียกตรวจแล้ว
สะดวกตัวผม
ขึ้นเวทีแล้วครับสุดหล่อขึ้นเวทีแล้วครับ
371 กระทะ มีที่กระทะออกทีหลังเขานะ
เดี๋ยวพี่โยไปหน้าเวทีแล้ว
ทีแรก
สวัสดีครับ
วันนี้ออกทีหลังนะ
โอเค คลิปรับน้องก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจ้าแม่ทีมโคราชก่อนนะพลังจากทีมโคราชนะ
น่ารักมากเลย ใช่รักทีม
นี่
ถ่ายยัง
อุตส่าห์มาจากโคราชมาตำมาคั่วหมี่มาตำส้มตำให้กิน นี่ ส่งทีมโคราชกลับบ้านก่อน
ได้ถ่ายเลยถ้าเจอตรงไหนถ่ายเลย
ทุก นี่ครับ จ้าทุก จ้าอย่าให้รู้นะว่าใครไม่ไปนะ นี่
เช็คชื่อเช็คชื่อ
ใช่ผมนี่แหละไม่ไป <laughs> ยอก
ทีมนี้เขาใจถึงพึ่งได้
อ๋อแล้ว24เราเจอกันครับแน่นอนเลยที่นครยักษ์นะครับท้าวมหาพรหมหนองบุญมาก ไกลมากเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเนี่ยให้น้องแบ่งมาให้แล้ว เดี๋ยวน้องแบ่งมาให้แล้วครับ
ใครขโมยเก็บกุ้งพี่โย
โอ้ไม่รู้ละเหลืออะไรก็กินนั่นแหละตรงนู้นแหละที่วางอยู่นู้นแหละของผม
น้องออยเอ้ยออยเอ้ยมาเถอะ
นะครับ ก็ส่งแม่โคราชกลับบ้านก่อนเพราะว่าเขาไกล นะครับผมก็100 กว่าโลเหมือนกัน นะครับ บ๊ายบายครับผมไปโคราชไม่เคยเหงานะไม่เคยเหงาไม่เคยอดด้วยในทีมนี้ ไม่เคยอดนะครับ ส้มตำกับคั่วหมี่ได้กินทุกไฟ นะครับ เอาส่งแม่ขึ้นรถกันก่อน บ๊ายบายส่งคณะพระป่ากับโคราช <laughs> ก็ลงคณะพระป่ากับโคราชก่อน โอเค ส่งน้องทีละคนหลายคนไม่ได้ส่งเลยวันนี้ส่งตักกี้กลับบ้านก่อนวันนี้ตักกี้งดเป็นไวเกอร์1 วันเพราะว่าฝนตกจากโคราชเลย
ตกแรงตอนนี้ยังไม่หยุด
เนาะทุกคนต้องมาตุ้งตักกี้เยอะๆเพราะว่าตักกี้ต้องไปลิเกงานไกลๆมอเตอร์ไซค์ลำบากนะต้องมีรถกระบะรถเก๋งสักคันหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็ยืมป้า
อันนี้ยืมเข้ามานะลำบากเราต้องรีบไปคืนเขาเราต้องขับระวังด้วย โอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่15นะครับที่ประจันตคามสำหรับศรรักเพชรวิเชียรนะครับ แล้วก็ทีมโคราชด้วยจ้าหมุนน้องก็จบแล้ววิธีมอบรถก็คุยกับทีมงานนะครับ ตรงนี้เนาะ พยายามถ่ายไม่เห็นรถนะครับ เนื่องจาก รถเนี่ย คลิปส่งมอบรถเขาจะให้ลงหลังจากวันที่กลุ่มปิดแล้วนะครับ ก็จะไป present ขอบคุณ FC ทุกคนที่มา support กลุ่มปิดให้น้องนะครับแต่พี่โอจะลงในส่วนของคลิปสัมภาษณ์แทนนะครับ
เอาหม้อวัดไปให้เลย เพราะว่าน้องถอดลงไปที่คนใหม่ เอาหม้อวัดเลยไหมล่ะ เอา แม่บอกว่าเขากินหม้อไว้ไม่นะจ๊ะ ใช่เขามาไว้ก็คนซื้อจ้า เรากระดูกแบบไหนอ่อนเล็กอ่อนมากอ่อนกลางอ่อนใหญ่อ่อน
พี่กินได้ทั้งหมด
โอเค พี่จะในละมีแต่พี่เป็นคนทำเองแล้วกันแต่พี่จะหั่นแบบ
No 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 แม่ทำ
ทำไมพูดกับพี่อย่างนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นคนหั่นผักกาดดองก็ได้นะ
อันนี้อันไหนคะอันไหนพี่เน่มองไม่เห็นเลย
แรงมากนะ เอาเลยไหม เนี่ยถ้าไม่ติดว่าเป็นศิลปินนะ
คนเสื้อขาวเป็นอ้วนแล้วก็เป็นแม่
เสื้อขาวด้วยนะ
เราต้องยอมไหม
ถ้าสองคนนี้ขึ้นรถบ้าน
นั่งฝั่งเดียวกันไม่ได้นะ
นั่งฝั่งเดียวกันไม่ได้เลย
เอาแม่เปลี่ยนฝั่งแล้วเอา แม่เปลี่ยนฝั่งแล้ว
เหมือนแม่ปืนมาจ่อแล้วปั้งเดียว
ช็อต feel อีกแล้ว
มันจะเทข้างนึง
แรงมากเลยอ่ะ
งั้นพี่เน่อยู่หัวหรืออยู่ท้าย
ได้จะได้ กัน
น้ำ
ใช่ ใครก็เป็น
หนักเลย
อ้วน
บ้าแล้วนะครับทุกคนลาทีมงานแล้วนะน้องลาทุกคนแล้วทุกคน
โอ้เสียงดัง
อ๋อ ฝนตกแล้ว
ฝนลงแล้ว ขโมยสักแท่งดีไหมเนี่ย ไม่ด้วยบ๊ายบาย
จ้า เรามาเจอ ลูกกบ สอสีมานคร ชกมันทั้งหมด40ไฟแตกทุกไฟครับและแตกเมีย <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้พี่กบ ครับเจอกันพี่กบ ไปแล้วน้องขึ้นรถแล้วนุ่น นะพี่ต้อมมาแล้ว อ้าวฝนลงแล้วจ้ายายขึ้นรถเร็ว ฝนลงแล้วเรายายคนเดียว อ้าวขึ้นผิดฝั่ง <laughs> ยายขึ้นหน่อยอ๋อน้องขับเองนะครับวันนี้น้องขับกลับเองเพราะว่าน้องตีก็ต้องกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้มันก็จะเป็น มีธุระกันนะครับวันนี้งานใกล้นะที่อยุธยาเองนะครับเพราะตีต้องขับรถบ้านกลับนะครับน้องตีต้องขับรถบ้านกลับทุกที นะครับน้องตีต้องขับรถบ้านกลับทีนี้งานไหนถ้าเป็นงานไกลๆนะครับน้องก็จะ รวมกันไปคันเดียวกันนะครับให้พี่ตีกับพี่เชนผลัดกันขับแล้วก็รวมศิลปินไปคันเดียวกันก็ดีน่ารักดีครับ เพราะว่ารถมันใหญ่นะนั่งได้หลายคนอยู่แล้วนะครับ บ้าบ้าไปแล้วพี่ต้อมไปแล้ว แม่ไปแล้ว เอาบ้า ตะกี้แล้วพี่ต้อม
แม่รถจอดอยู่ไหน
ไปแล้วจ้ะ พี่กบไปแล้ว รถน้องนุ่นไปนู้นไปแล้ว
เดินเดินเดิน walk
แม่สุดไปแล้ว
เดี๋ยวตัดหน้ากล้อง
ไม่ไรแม่ตัดได้
ไปนะคุณโยขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ
จ้าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ครับ เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้นะแม่
16
16โอเค อ๋อ
จอมพลป
โอเค
เนาะเดี๋ยวไปเจอกัน ไปแล้วรถบ๊ายบาย
เนี่ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
คุณขับรถไปหล่อจังอะ
อะไรครับ ผมกลับบ้านก่อนนะครับ
โอ้โหนี่เจ้าของรถ
เอาไปคันนี้เหรอ
ครับผม เดี๋ยวฝากทำรถบ้านคันนี้ให้ผมด้วยนะ
<laughs>
เนี่ยคันนี้
เอาคันนี้ไหม
เอาคันนี้คันนี้
นี่ครับ อันนี้
เอาคันนี้ใช่ไหม
เอาให้หน่อยนะ
ได้อย่าพี่ขับให้เลยคันนี้
โอเค อันนี้คือเรียกรถบ้านหลังใหญ่หน่อย
ใช่เราจะได้ไปกันเป็นครอบครัวใหญ่ๆไง
ซื้อรถ
ซื้อรถห้องน้ำซื้อรถห้องน้ำดีกว่า
ไม่ซื้อรถบ้าน
เออน้ำ
ซื้อรถห้องน้ำ
เออดี
รถห้องน้ำ
พี่นุ่นก็ขับไปเป็นเพื่อนพี่เชนพี่ตีครับ บาย โอเค ไปแล้วควันเริ่มเลยเขายื่นตื้อต่อคัสซีมายื่นเยอะนะครับจริงๆอันนี้ขับรถบ้านต้องมีทอ2นะต้องมาทำทอ2เพิ่มนะครับ ไปเลย ไปกันครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะส่งน้องเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็อันนี้กันอยู่ โอ้ ไปจ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้ว ตอนนี้ซิ่งเองได้เนี่ย ไปแล้วเพราะพี่ตีต้องไปขับคันนู้นเนาะ พี่นู้นก็นั่งเป็นเพื่อนพี่ตี ตอนนี้พี่น้ำกับพี่เคนก็เอารถกลับเป็นเพื่อนกัน อันแน่ คนซน <laughs> โดนบีบแต่ไป1ปอนด์นะครับ เนี่ยพี่นุ่นก็แป้นนำไปเลยนะวันนี้เป็นคนขับรถนำนะครับ โอ้โหน่ารักมาก คลิปเราหมุนวันนี้ก็สั้นๆนะครับนู่นทีมแม่สู่ทีมพี่เน่นู่นรอส่งน้องอยู่นู่น นู่นขำอยู่นู่น โอเคครับเดี๋ยวพี่โยกลับแล้วนะครับส่งน้องแล้วนู่นไปนู่นแล้ว นะครับก็เป็นตัวแทนทุกคน ดูแลน้องนะจนนาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วพี่โยก็จะเดินทางกลับจากเชิงเทรานะครับพรุ่งนี้งานที่บางพี ถ้าไหวก็จะไปแน่นอนครับวันนี้โดนฝนทั้งวันเลยนะครับไม่รู้กลับไปบ้านสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โหทุกคนขับรถมาเป็นร้อยโลแล้วมาเจอฝนสภาพนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ support แล้วก็กำลังใจมานะครับเดี๋ยว จะลงคลิปสัมภาษณ์น้องให้ชมกันนะครับหวังว่าทุกคนจะ สนับสนุนโปรเจกต์รถบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยนะเพราะว่ายังมีโปรเจกต์ยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับสวัสดีครับ